ทิปมูฟวี่ หนังเก่าคลาสิค แจ็คโอ คืนผวาวันฮาโลวีนเลือด เรื่องราวเปิดเรื่องมา มีคุณลุงเล่าเรื่องให้เด็กน้อย ชอนเคลลี่ฟัง จากเรื่องเล่าขานตำนานมนุษย์ฟักทอง จากขโมยวิญญาณจะคืนกิน จากควักลูกตาของมนุษย์ในนามของแจ็คโอ ถึงนามชื่อมิสเตอร์แจ็ค เมื่อหลายปีมาแล้วในคืนเดือนมืดแบบนี้บรรดาชาวเมืองฮกมวน จับฆาตกรในก่อนที่เขาจะถูกแขวนคอเขาสาปแช่งผู้คนทั้งเมือง ปีศาจร้ายจะมาแจ็คโฮ ฮาโลวีนคืนนั้นแจ็คโฮกลับมา เรื่องก็สลับตัดย้อนไปในอดีตมีครอบครัวหนึ่ง มีพ่อมีแม่และมีเด็กชาย อาศัยอยู่ในฟาร์มชนบทอันห่างไกล มีคุณแม่ที่เสียน้องสาวไปในวันนั้น และคุณพ่อ เป็นคนจับมิสเตอร์แจ็คแขวนคอในวันนั้นเอง คุณพ่อก็ต้องไปทำบางอย่างแล้วไม่ได้กลับมา หนังตัดมาเหตุการณ์ปัจจุบัน มีเด็กสามคน กำลังเดินทางกลับบ้านหลังเลิกเรียน เดินคุยกันในเรื่องตำนานไอ้หัวฟักทอง มิสเตอร์แจ็ค เด็กผู้ชายอีกคนก็พูดเรื่องแม่มดที่เห็น และเธอคนนั้นก็ขับรถมาเจอล็อบบี้และเคลลี่ทะเลาะกันจนวิเวียน ผู้ถูกมองว่าเป็นแม่มดมาห้ามเด็กทั้งสองคน ไม่ให้ทะเลาะกัน และอาสาพาเคลลี่ไปส่งที่บ้าน เคลลี่อยู่อาศัยกับพ่อและแม่กันสามคน ซึ่งตัวคุณพ่อจะทำบ้านผีสิงในวันฮาโลวีน พ่อของเคลลี่เลยชวนวิเวียนเข้าไปข้างในบ้าน ผ่านไปไม่นานเคลลี่ได้หลับและฝันเห็นอดีต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านไร่ชนบทในฟาร์มแห่งนั้น ว่ามิสเตอร์แจ็คหรือไอหัวฟักทองได้สังหารทุกคนตายหมดแล้ว แล้ววิเวียนก็มาปลุกเคลลี่ตื่นหนังตัดมาคืนหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวสามคน ได้ขับรถเข้ามาในสุสานโอ๊กมัวเก่า และได้สำรวจสุสานจนไปเจอหลุมฝังศพของมิสเตอร์แจ็ค และหนึ่งในนั้นได้ทำการลบหลู่แกล้งตายเล่นสนุก แกล้งเพื่อนบนหลุมฝังศพ ของชายผู้เป็นนักฆ่าโหด ในคืนนั้นเองเด็กชายเคลลี่ก็ได้ชมภาพยนตร์ กินขนมดูหนังกับครอบครัว แบบมีความสุข เลยได้โทรหาพี่เลี้ยงเด็กที่ชื่อแคโรลีน แต่พี่เลี้ยงเด็กไม่ว่างที่จะรับงานเลยจะให้น้องสาวอีกคนที่ชื่อจูดี้มารับงานแทน ซึ่งน้องสาวเธอก็สวยใช้ได้เลย แต่ก็อย่างว่านะน้องสาว ก็แอบหนีไปกับแฟนหนุ่ม อันตัดมากลุ่มวัยรุ่นในสุสานที่เวลานี้กำลังถูกมิสเตอร์แจ็คไล่ฆ่าตายทีละคนอย่างเหี้ยมโหดคะนองเลือดน่ากลัวสยดสยองสยองขวัญที่สุด แบบสไตล์หนังคลาสสิกทั่วไป คือในวันฮาโลวีน มีเด็กสองคนกำลังเดินมาบ้านสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง เพื่อจะมา trick or treat ในวันฮาโลวีน แต่ดูเหมือนว่าสองสามีภรรยาไม่ชอบจัดงานวันฮาโลวีนเป็นอย่างมาก เลยไล่เด็กสองคนนั้นไป เด็กๆเลยแกล้งเอากระดาษทิชชู่เขวี้ยงใส่บ้านสองสามีภรรยา จนชายที่เป็นสามีทนไม่ไหว จะออกมาด่าเด็กสองคนนั้น แต่หารู้ไหมว่ามิสเตอร์แจ็คกำลังจ้องมองและคอยเล่นงานอยู่สุดท้ายสองสามีภรรยาคู่นี้ก็ถูกมิสเตอร์แจ็คสังหารเหี้ยมโหดตายไปตามกันอังตาสลับไปจูดี้และแฟนหนุ่ม ได้ขับรถจักรยานยนต์ไปยังสุสานเพื่อจะไปพอดลักจูจีกันในที่เปลี่ยว แบบในที่เป็นข่าววัยรุ่นสองคนที่ปากใต้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำนะครับ เขาเล่นต่อ ได้พอลักกันแม่นานใดมิสเตอร์แจ็คก็โผล่มาสังหารชายหนุ่มโดยเขี้ยวอันขนาดใหญ่ฟันไปที่คอ ผลลัพธ์ออกมาผมนี่รับไม่ได้กินเป็นลูกบอลเลยครับ หลังจากเล่นชายหนุ่มไปแล้วแฟนสาวจูดี้ก็ได้วิ่งหนีไปเจอช่างไฟกำลังทำงานและขอความช่วยเหลือ ช่างไฟผู้ไม่รู้เออเลย จะรู้ตัวไหมว่ากำลังจะโดนมิสเตอร์แจ็คสังหารอย่างเหี้ยมโหด ไม่ทันใดมิสเตอร์แจ็คก็ได้สังหารช่างไฟแบบไม่รู้ตัวไปทีเดียว แล้วก็ทำการสังหารจูดี้แสนสวยไปด้วยกัน เคลลี่ได้ถูกมิสเตอร์แจ็คจับตัวไปยังสุสาน เพื่อจะเอาตัวเด็กชายเคลลี่ไปฝังทั้งเป็นเพื่อเอาวิญญาณไปบูชายัญ วิเวียน พ่อและแม่ของเด็กชายเคลลี่รีบตามไปยังสุสานเพื่อช่วยลูกชายตัวเองให้พ้นมือจากมัจจุราชที่น่ากลัวอย่างมิสเตอร์แจ็ค แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อวิเวียนได้เข้าไปช่วยเด็กชายเคลลี่ก็ถูกมิสเตอร์แจ็คฆ่าตายอย่างเหี้ยมโหดในนาทีนั้นเองเด็กชายก็ได้หลุดพ้นมาจากหินที่ทุ่มทับ และได้เอาป้ายกางเขนที่ปากหลุมตั้งรอหวังที่จะแทงมิสเตอร์แจ็ค แต่ไม่ทันใดคุณพ่อก็พุ่งมาชนใส่มิสเตอร์แจ็ค จนทำให้ตัวมัจจุราชตนนี้ถูกไม้ทิ่มแทงเผาตายไปในสุด หนังก็จบลง บทสรุป หนังเรื่องนี้อาจจะเป็นหนังคักที่คลาสสิกดูได้เพลินๆไม่ต้องคิดไปไกล ดูเอาสนุกบทก็ไม่ได้แย่ฉากโหดก็สไตล์หนังเก่าคลาสสิกยุคเก้าสิบไอตัวมนุษย์ฟักทองหรือมิสเตอร์แจ็คก็ทำออกมาดีๆรวมรวม TIP MOVIE แนะนำครับหนังเรื่องนี้ออกม้วนวิดีโอในบ้านเราในชื่อคืนผวาวันฮาโลวีนเลือดเสียงไทยโดยไลท์พิกเจอร์ส่วนคะแนนที่น่าดู ไอ เอ็ม ดี บี ให้คะแนนน่าดู สามจุดห้า เต็มสิบครับ ก่อนจากกันไป ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดกันมาได้เลยนะครับ อยากให้ทางช่องแนะนำหนังเล่นอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะครับ ส่วนหนังเซนไทเหล่านี้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ทางเพจ Facebook ช่อง Tip Movie หนังเก่าคลาสสิกมาได้เลยนะครับ จะทิ้งเพจไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ